สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมรถดั้มสวยๆจารัตนะครับ วันนี้ก็ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ เอ่อ แข็งแรงดีครับ ปวดท้องครับ ไปนอนโรงพยาบาล คืนเดียวก็หายปวดแล้ว นี่ก็ออกมาจากโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ไปบ้านนะครับ แวะมาที่บ่อดินก่อน มาหาทีมงานก่อนครับ เอากับข้าวมาให้ ซื้อกับข้าวมาจากบุรีรัมย์เลยครับ กับข้าว เกือบถึงแล้วเนี่ย ข้างหน้านี่แหละ นี่ก็มากับคุณครูเอครับ อยู่ตรงนี้
จอดตรงนี้เหรอ
เออ นี่จอดตรงย่านี่แหละ ไม่ต้องเข้าไปในบ้าน โอ้หมาตัวใหญ่
อู้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ หมาเห่าหมาเห่า
บอยฝั่งไหนฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้
นี่อยู่ตรงนี้
ข้างหน้า
จอดตรงนี้ก็ได้ ทางเข้าเนี่ย
หมามันจะกัดพ่อนะ
เดี๋ยวไม่เอารถเข้าไปครับ เดี๋ยวเอาดีแม็กมา นี่เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้ เข้าไปตรงนี้ จะได้เอาของ ลงรถง่าย วันนี้วันอะไรทำไมวัยรุ่นเยอะแท้
วันนี้วันพุธ
วันอะไร
วันพุธเฉยๆนี่แหละ
วันพุธทำไมเด็กวัยรุ่นบ้านนี้เยอะแท้ จอดตรงนี้แหละ
นี่มีที่เลี้ยวอยู่ตรงนี้
นี่เอตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาดีแม็กออกมารับครับนู่นออกมาแล้ว ฟอร์ดขี้เกียจเอาไป เดี๋ยวเปื้อน เพิ่งล้างอัดฉีดมาด้วยพอ
เดี๋ยวถอยด่าก่อน รถมาจากฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ถอยทำไม ฮะ
ก็จะถอยของแม่
ถอยเลย เลย พอจอดตรงนี้แหละ จอดรอตรงนี้แหละ จอดรอตรงนี้นะครับไม่เข้าไปครับ นี่ครับทางก็เป็น ถนนหินคลุกนะ เข้าไปประมาณอีก สามร้อยเมตรครับจะถึงหน้างานอยู่ข้างในนู้นนะ เดี๋ยวครูเอจะกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ จะ เอาดีแม็กเข้าไปที่โบ เฮ้ยอะไรนกอะไร นกเขาหรือเปล่า นกนกนก นกอะไร นกกระเหว่า กระเหว่าหรือเปล่า เออนกนี่เชื่องดีเว้ยไม่ยอมบินหนีเว้ย นะนะ เห็นไหมเห็นไหม มีสองตัวด้วย ไปแล้วตัวหนึ่ง เลยตัวหนึ่ง มาแล้วครับ ดีแม็ก ดีแม็กรถรถเข็นน้ำมันซิ่งครับ <laughs> ลุยทุกที่ที่ไปได้ วันนี้ใครขับมาเนาะนี่ ใครขับมาเนาะผู้จัดการโอหรือเปล่า นี่ดูหน้าก่อนดิ ใครขับมา
อ้าวสวัสดีครับตะแกสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
ผู้จัดการครับผู้จัดการใหญ่ เอาของลงเลย ผู้จัดการโอครับ มีน้ำกินยัง น้ำถังอ่ะ ไป เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่บ่อเลยนะ เข้าสู่สภาวะ ทำงานต่อครับ โอ้รถก็มอมแมมมากเลย ไหนดูข้างในโอ้ยใครเปิดกระจกนี้ไม่ปิดนี่ เนี่ย
จากแล้ว
ใครเปิดวะ ฮะ ฝุ่นเข้าแล้วเนี่ย ดูครับ อันนี้ก็คือ สงสัยน่าจะ เอ่อพวกหลบลี้ภัยครับ นั่งอยู่บนกระท่อม
เดี๋ยวกับข้าวมาส่ง
น่าจะเป็นเขมรหรือกัมพูชานี่แหละอพยพมานะครับ นี่ครับ ผมเอาเสบียงมาส่งนะครับ
ตมตมเข้า
เอาเสบียง เอาเอาเอามาเอาเสบียงเร็ว นี่ก็
สวัสดีครับเถ้าแก่ครับ สวัสดีครับ โอ้เถ้าแก่ไปเที่ยวไหนมา
อันนี้มาจากไหน อพยพมาจากไหนนี่ ฮะ พากันอพยพมาจากไหน
เราตัดอ้อยครับ
มาตัดอ้อย
นี่ตำรวจ ไอ้หมวกลูกกอล์ฟมาเมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะครับเขาไม่ให้ตัด
เดี๋ยวไปดูหน้างานหน่อย
เขาเปลี่ยนแปลงเยอะเลยเอาไถยางรั่วเอาเมื่อเช้า
ขับยังไงยางรั่ว
ขับไปจอด แจกตั๋วเฉยๆเนี่ย้
โอ ทุ่งทุ่งนามีตะปูด้วยบ่
ยางรั่ว ตะปูเกลียวตัวเบลอเลยยาวขนาดนี้
นี่ก็จอดแล้ว
เออยืดง่ายๆจะยกให้กับ บอกขึ้นตอนไม่ได้
ไอ้เก็บไอ้นั้นใส่รถด้วย ขวดอะ ไอ้นั้นไอ้นั้นด้วยเด้อ เตาย่างอะเตาย่าง ไอ้โทงกลับกับพี่เลยใช่ไหมนี่ ไอ้ต้อมเองขับรถแทนไอ้ธงเลยพวกเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรธงไปสอบใบขับขี่ก่อน
เร่งหมัดนะเนอะ
เร่งหมด หกล้อเนาะ อู้ อะไรอะไร โอ้ยเขาจุดอันนี้ตัวนี้ นี่ครับ มาดูสระหน่อยดิ โอ้ ดินยังเหลือเยอะแยะเลยนี่ นี่แนวเขตนะครับหลักสีขาวๆนะ ฝั่งนี้ อู้ น้ำออกดีมากเลย อู้ อู้ ดินทรายดีแท้ ไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่ได้ ดึงข้างไง อู้ ตรงนี้ทำไมหน้าดินมันลึกจังเลยนี่ โอ้โห อันนี้คือจานอดเจาะตัดตรงเลยนะครับ เดี๋ยวก็ ดึงข้างไปก็ได้แล้ว สวยแล้ว นี่ยังไม่ได้ดึงข้างนะครับ จะเอา เอ่อแนวก้นก่อน
อัดមកពីខាងនោះ
บาท
ជួយយកយកឲ្យពេញពីលេខពីលេខកើនចេះអាត់អាត់មក
อ๋อ มาอีกแล้วครับกู้ภัยนี่ กู้ภัยสายหลอน นู่นมาอีกแล้วเห็นไหมนะ ไม่มีใครเป็นไรนะครับอยู่นี่ แต่กู้ภัยนี้ก็ชอบมาป่วนตลอด นี่ครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับ มาป่วน ตามเคย เดี๋ยวไป ดูหน่อยสิ มาทำอะไร ช่างเอี่ยว กู้ภัยมาทำอะไรนี่
มาเก็บศพไปพัด
ฮะ
เก็บศพไปออส
โอ้
เมื่อวานนี่
ตอนออนเมื่อวานเนี่ย
แจ้งมาก็แจ้งมา มาไม่ตายแล้ว
เก็บศพ กู้ภัยมาทำอะไรครับ
ไปเข้าเหล้าไปแบบเบิร์ดเล็ก
เฮ้ย
เออมาตัวหนึ่งเลยมันก็เสียเยอะ
ใครแจ้งกู้ภัยมาทำอะไรนี่
ไปไปว่าขึ้นรถ อ้าวมึงไม่สบายไม่ใช่บอก
เอาแล้วนี่รถใคร ฮะนี่รถใคร เนี่ย
หนูหนูจักรีหนู
บอ เอาเจ้าของขับดีแม็กไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะเชฟ รถ
ทำอะไรก็ผมไม่ทราบ
ขึ้นรถ
ไปไม่ได้
อ้าวแล้วเมื่อวานบอกว่ายังไง คุณไม่สบายผมจะพาไปโรงพยาบาล
เอวเอวช่างเอวระวังสังกะสีเลยครับข้างหลังอ่ะ
ครับ
บัตรทะยักเยอะนะ
หาดูอยู่ในเก๊ะตรงกลางอ่ะ
ผมไม่ทราบ ครับ
โอ้หมอกลงดีแถวนี้
อันนั้นหมอกหรืออะไรนะ หมอกหรือฝีมือ
ไปหมดเลยเกี่ยวเลย
ฝีมือใคร
ฝีมือเลยครับสี่ประตูเนี่ย
ฝีมือคันนี้เหรอ
คันนู้นครับคันหลังนู่นแหละ
นี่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 มาโชว์ในในนี่หน่อยดินี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีผานไหม
อยากดูเลยฮะ ช่างเอว เร็วเอามาโชว์ตรงนี้สักรอบนึง นี่
วันกีติด
นี่นี่ใครอยากให้ช่างเอวโชว์ตรงนี้บ้างครับเนี่ย
ไม่ดังก็ดับอ่ะ
เนี่ย เอาไอ้สี่ประตูกู้ภัยน่ะ เอามาดิฟไอ้ตรงที่เขาไถตรงเนี้ย
แน่เรียมตัวหูยืดแน่
โอ้เป็นแต่สนุกได้นี่
รอบรอบรอบ
จัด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 เร็ว จัดหน่อย
รอบตัดรอบตัด
ตัวอย่างสนามมันลังกวนลงนานแล้ว
เขาทมทำไม
ไอ้โทรเวียมันเจี๊ยบเวียมันรับ
ทงมูนี่ไปสอบใบขี่รถอะไร มีมอเตอร์ไซค์ไหม
มอไซค์ไม่มี
ไปแต่เช้าได้เอง
ไปมีอยู่มอไซค์
เออ
ไปแต่เช้าเลยนะหกโมงออกไปเลย
เที่ยงคืน
นั่นแหละ
เดินตำรวจกะด่าน
ไม่ไม่ถึง
ไปแต่เช้าเพราะว่า
หกโมง
คนเยอะ
ไม่ใช่เออหกโมงครึ่งอ่ะไปเลย ไป
แกะออกก็ได้นะกับมือนั่น
ถอดธงจะไปสอบใบขับขี่ครับ
สามท่าเองไม่ยากหรอกแค่สามท่าเอง
ประเภทสอง
อบรมก่อน
เอ่อทอทอสอง
วันหนึ่งอ่ะ
ส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ทุกประเภท
เห็นป้ายอย่างนี้เลี้ยวซ้ายอันนี้ควายมานี่จะ ป้ายหยุดนะ
เห็นไหมป้ายเป็นเหลี่ยมเคยเห็นไหมป้ายเป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมดี
อ่ามันมีป้ายเป็นเหลี่ยมอ่ะ
แดงขาวแดงดำแดงเหลือง
ยังไม่ไปเลยไปขู่มันแล้ว แล้วก็สอบไม่ผ่านเนี่ย
แล้วไป
งงๆอยู่
อันนี้เราไปเจ็ดร้อย
งวด
แล้วเกี่ยวหาตังค์เขาเป็นคนส่งเนาะ
เออ
ส่งอาจ
นอนอยู่บ้านเยอะๆเลย
ยืงเนี่ยจูนมาอยู่
ว่าจะให้ช่างเอวเอาสี่ประตูมาดิฟตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ คนน่าจะดูน่าจะชอบเยอะเลยนะ ถ้าเห็นครั้งแรกเนี่ย
เก็บเป็ดยมอ่อนหรือ
เดี๋ยวต้องเจอแน่นอน
มันไม่ไปหรอก
หืม
พี่เจียบ
เจียบอ่ะ
โตเต้แบบฟรีมันได้เจเบอร์กระเตียงจ้องเลย
ใช่มันติดครับ เดี๋ยวบอกว่า
ถ้าดินเนี่ยมันติด
มันไม่ไปหรอกมันติด
ไม่ต้องรอมันจะไม่เสียตังค์อยู่ตรงนั้นเลย
ดูตอนนั้นมาจนกันเนี่ย
จนสมปากด้วย
จนจริงๆแหละไม่มีตังค์
นี่นี่นี่แข่งกับเชฟคันนี้ดูนี่นี่นี่
เสียแบบบ้านเนาะ
อ้าวไหนว่าจัดกระจังหน้าเลด ไหนกระจังหน้าเลด
ช่างเฮ้ย
ฮะ
ช่างแล้ว
ยังไม่ใส่
ไอไอตัวเก่าถอดผมด้วยผมจะเอาไปใส่ไทเกอร์
ดักรถแมคโครได้หน่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
จุงกะละลาย
ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องเตรียมแค่ใบนัดเดียว